มาดูเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ ตอนนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ดำรงตำแหน่งอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ร้อง ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ถูกร้อง เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน ณวันที่คุณพิธาสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ไอทีวี มิอาจประกอบกิจการสื่อมวลชน การถือหุ้นของคุณพิธาจึงไม่เป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สมาชิกภาพสสของคุณพิธาจึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ
ขณะที่คุณพิธาเองนะครับเมื่อวานนี้ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มหลังจากที่ได้รับทราบคำวินิจฉัยนะครับยืนยันพร้อมกับเข้าสภาหากได้รับไฟเขียวแต่ก็ออกมากล่าวว่ารู้สึกเฉยๆกับคำวินิจฉัยด้วยนะครับ
อืม